ไหมเนี่ย
อลังการงานสร้าง
พี่ตูเดินกลับมาแล้ว เขาไม่ได้แวะนะคะแม่นี้รอบนี้นะเพราะว่าเขาน่าจะรีบ เพราะว่าเขาน่าจะรีบแล้ว ใช่ค่ะคุณแม่เปย์ไว้เยอะเลย เมื่อกี้คุณแม่เข็มก็บอกไม่อั้นนะคะ
ไม่ได้ลูกละ
ตูกลับแล้วนะ มาไล่ อาแม่พาอยู่นี่เอง
เดินตั้งต้น
ขบวนพี่ขบวนพี่ตูกลับแล้วนะคะนี่กำลังเดินกลับบ้านนะคะ จะผ่านหน้าร้านเราเหมือนเดิม ขบวนเซเลบดังนะคะคุณแม่ ขบวนเซเลบดัง มาแล้วนะคะดีใจมากเลยนะคะ ไปถ่ายตรงนี้กัน นี่นะคะไปแล้วนะคะพี่โต นำโดยนะคะพายทองคำนะคะพ่อลุงเลนนะคะ ไม่มีกล้วยแม่นี้ วันนี้ไม่มีกล้วยเลยนะคะ อันนี้ขวัญเมืองมีแต่แตง แล้วก็อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะปูขอบคุณค่ะ ปูวันหน้ามาใหม่เด้อ <laughs> วันหน้ามาใหม่นะคะปู จ้าขอบคุณค่ะอันนี้พี่แซมค่ะ อ่าอ่าพี่ตูไม่อยากไปพี่ตูไม่อยากไปพี่ตูบอกว่าอยู่นี่ก่อนนะคะพี่ตูไม่อยากไปนะคะคุณแม่ เซเลบทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ตูไม่อยากไปพี่ตูหยุดแล้วแม่ <laughs> พี่ตูบอกว่าไม่ไปได้ไหมอันนี้พี่แซมนะคะพี่แซม มาช้าไม่ได้ดูพี่ตูนี่ค่ะคุณแม่ อ่ะพี่ตูทำอะไรพี่ตู พี่ตูทำอะไร โอ้โหดูไหลกันเป็นทางแม่ดู ดูนะคะงามทุกเชือกนะคะ <laughs> โอ้คารีบอ่ะแม่ นี่นะคะ ติดรถเข็นมือเดินไปข้างหน้าค่ะคุณแม่นี่ พอดีปอปอถ่ายคลิป พี่ตูเหลียวหลังพี่พี่ตูแอบมีการมีการชำเลือง <laughs> พี่ตูมีการชำเลือง พี่ตูบอกว่าอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมไม่เห็นคุณแม่นิตยาสวัสดีค่ะมาแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วกระบวน พี่ตูมีการชำเลืองด้วย พอแน่กระต้มมาได้แน่กระต้ม ผลไม้ห้าถุงได้เลยค่ะ แม่นี้เอาผลไม้ห้าถุงอันนี้เสบียงเขาอยู่นี่ เสบียงอ้อยอยู่นี่นะคะคุณแม่ ไปแล้วนะคะ แม่นี่จ๋าใส่ในรวมอันนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเลื่อนอ่านแป๊บหนึ่ง มาอ้อยได้เด้อ Good morning มาดามแม่ค้าถ่ายคลิปไปด้วยไง ข้าว ข้าววันนี้หมดแล้วคุณแม่คุณแม่มิวจ๋า เอาอ้อยห้าร้อยโอเคค่ะแม่
ก้อยแล้ว
อ้อยสิบมัดไปไว้ตรงนั้นให้หน่อย แม่มิวข้าวไม่มีเอาเป็นแหนมแม่แม่เนี่ย
เอาไปส่งไกลนะ
เอาไว้ตรงกองพี่ตูให้หน่อย
ดูแล้วสิมัด
แม่มิวจ๋าเอาเป็นแหนมไหมเนี่ย ชุดละสองร้อยมีอยู่สี่ ของป้าเขาอันนี้วันหลังให้เขาทำอันเล็ก
มัด
สิบมัดสิบมัด เอาอ้อยไปส่งเขาเหรอไม่แม่พาก็อยู่นี่ค่ะ แม่พาเขาอยู่นี่เดี๋ยวเขามาเอาเขาบอกเดี๋ยวเขามาเอา แม่พาเขามีรถเสบียงของเขาอยู่ สิบมัดของคุณแม่นี้ ตาลใส่กองเดียวเลยกองใหญ่นี่แหละรวมกับของเขา คืนนี้ไปสนุกที่ช่องปู่นะคะอีกห้าร้อยให้หน้าร้านค่ะแบ่งให้สองแม่ลูกด้วยโอเคค่ะแม่
อาตา มาแล้ววันนี้
เดี๋ยวให้น้องตาลจัดให้
ใครนะ กับโบผสมเสบุญกว่า เออ
แล้วก็
เออ
ให้หน้าร้านเชือกละสองมัด
เอาไปคุณแม่นะคุณแม่
แม่บีไม่รู้สั่งให้แต่ปู่มาอุตส่าห์เอาขึ้นแยงไปใช่ค่ะปู่แกเอา
ลูกกูอันฟังเฮ้ยลูกชายไป
ปู่แกเอาขึ้นแยงไป
นาลานสนิมัน
หน้าร้านเชือกละสองมัดเพราะว่าเก็บไว้ให้แม่เจี๊ยบกับสีจันสี่มัด
เอ๊ะมันเอาหน้าลานเบื่อเขาให้เวลาแกมันเอาละเบื่อ
หาเชือกละสองไปไหนกันคะคุณแม่พี่ตูเขาเดินกลับแล้วนะคะ
ฮะ
เออ คุณแม่นาสวัสดีค่ะอันนี้น้องช้างมายืนทานผลไม้ที่หน้าร้านจ้าคุณแม่ไม่ได้ไปไหน นี่นะคะมีอยู่สามเชือก ที่เหลือสี่มัดเอาไว้ให้แม่ลูกนะคะแม่ ให้อันนาเนี่ยอันนาอยู่มุมนี้ ขอบพระคุณคุณแม่นินะคะ ปัดนักร้องบ่
มาพูดด้วย ตอนหน้าว่า
ช่วงช้าช่วงที่ช้างไม่สบายเยอะปู่พาพี่แซมก็บอกงดแฟนก่อนช่วงนั้นจ้ะ
แม่เกาะเจ้า
เขาก็กินได้แหละให้กินปริมาณพอดี ปู่ก็น่ารัก เมื่อคืนปู่ร้องเพลงอะไรนะ เข้าไปดูแวบๆ แม่มิวเอาเป็นไอ้นี่ไหมท่านไหนจะรับไหมคะเอาไว้ให้ควานควานกันตอนเที่ยงก็ได้ไว้ทอด ทอดกินตอนเที่ยงกัน
เอาไหน ยกในยกคือไอ้ไอ้
Sen.